ต้มไปขายไปครับแบบทำให้เนื้อมันนุ่มมันอร่อยอยู่ตลอดครับเนื้อไก่ของเรามันจะมีรสชาติ แล้วก็ข้าวก็มีรสชาติ ถ้ารวมกินกันกันหมดนี่นะมันก็จะล้ำมันก็จะเข้ากันอยู่อร่อยครับ ร้านชื่อร้านข้าวมันไก่ตีนดอยเนาะอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนตีนดอยเนี่ย เปิดมาได้ สิบสาม ปีแล้วครับของสูตรของที่ร้านเราก็จะเป็นแบบการต้มไก่จะบ่เหมือนที่อื่นเนาะแล้วก็เวลาต้มเนี่ยมันจะฉ่ำทางที่ร้านนี่จะต้มบะนักครับต้มมากำน้อยครับต้มไปขายไปครับแบบทำให้เนื้อมันนุ่มมันอร่อยอยู่ตลอดครับบะมีแห้งครับแล้วก็การซับเฮาบ่มีตบเนาะจิ้มของเฮานี่ก็เป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่แต่เป็นสูตรของตั้งครอบครัวเนาะแยกกันมาแต่เมินละต่อจากอ้ายผมมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วครับแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ก็ปรับปรุงเอาหน่อยคือมันเข้ากันเนี่ยเนื้อไก่ของเรามันจะมีรสชาติ แล้วก็ข้าวก็มีรสชาติ ถ้ารวมกินกันกันหมดนี่นะมันก็จะล้ำมันก็จะเข้ากันอยู่อร่อยครับ ไก่ทอดนี่เราจะใช้เนื้อสะโพกเนาะคัดขนาดแล้วก็เราจะมีเครื่องปรุงของเราเองครับจะกรอบนอกนุ่มในกรอบนานด้วยครับที่ร้านของเราจะค่อยๆทอดออกมาครับเหมือนการต้มไก่ค่อยทอดทีละละน้อยตามจังหวะอันลูกค้าครับบ่ทอดทิ้งไว้เพราะมันจะบ่ร้อนมันจะบ่บ่สดใหม่ตลอดครับราคาต่อจานบัดเดี๋ยวนี้เราก็ยังยืนพื้นธรรมดาอยู่ที่สามสิบห้านะครับเริ่มต้นแล้วก็เขาจะขายหมู่นักเรียนนักศึกษาเนาะบุคคลทั่วไปเนาะเขาจะขายแบบแปลงครับแล้วก็เขาจะเน้นความสะอาดที่ร้านก็จะมีเครื่องล้างจานครับใช้ความร้อนฆ่าเชื้อตัวอย่างนี้หมดห่วงเรื่องความสะอาดครับผม ร้านข้าวมันไก่ตีนดอยอยู่แถว เจ็ดยอดพลาซ่านะครับเข้าตัง หน้าวัดเจ็ดยอดพลาซ่าเกือบทางออกคันคลองอ่ะเนาะอยู่ทางซ้ายมือจะมีตลาดเจ็ดยอดพลาซ่าอยู่ครับอยู่ร้านแรกข้างหน้าที่ร้านเรามี Delivery ไลน์แมนครับ ถึงวันทั้งคืนครับร้านเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ มากินได้กันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็เบอร์โทรติดต่อโดยตรงเบอร์ผมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เก้า หก ศูนย์ แปด สี่ ห้า ศูนย์ หกครับ ฮับได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ